คนเกิดราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีพิจิกค่ะ ไพ่ตัวตนของคุณนี้อุปสรรคต่างๆจะเริ่มมีความคลี่คลาย และก็มีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่คุณก็มีกำลังใจและมีความเข้มแข็งมากขึ้น ในขณะเดียวกันคุณจะมีโอกาสได้รับข่าวดีเข้ามา และก็มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาให้คุณได้ชื่นใจไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็ต้องระมัดเรื่องของอารมณ์นิดนึงค่ะ เพราะในช่วงนี้คุณกำลังเริ่มที่จะทำผลงาน และก็เป็นเรื่องของบริวารหรือคนที่อยู่ข้างใกล้เคียงก็มักจะทำให้คุณรู้สึกเสียเสียความรู้สึกพูดจาหักด้ามพร้าด้วยเข่าหรือทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวล แต่ขอให้ใจเย็นๆค่ะ อีกหน่อยก็จะผ่านพ้นไปนะคะ มาดูเรื่องของหน้าที่การงานไพ่สิบไม้เท้า จะมีภารกิจการงานอยู่มากมายในช่วงนี้ แต่ก็จะเป็นเรื่องของสิ่งที่คุณจะต้องปรับเปลี่ยน หรือเรื่องของบริวารเพื่อนร่วมงาน มีการโยกย้าย คุณอาจจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น งานจะหนักจะเหนื่อยบ้าง แต่ขอให้เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่ามีโอกาสที่ภารกิจที่คุณได้รับจะสำเร็จ และเป็นที่ชื่นชอบ เป็นที่เมตตาของผู้ใหญ่ และมีโอกาสที่จะขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงขึ้นให้ก้าวหน้าขึ้นค่ะ ใครที่สมัครงานอยู่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนงาน แต่งานนั้นอาจจะเป็นงานที่ท้าทาย เป็นงานที่ต้องเดินทางตลอดเวลา สามารถที่จะทำได้ สามารถที่จะติดต่อหาลูกค้าได้ขึ้นอยู่กับคุณจะตัดสินใจค่ะ เพราะว่าบางครั้งคุณอาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆ มีบริษัทนู้นบริษัทนี้ยื่นข้อเสนอให้ คุณก็ลองพิจารณาดู และที่สำคัญก็ต้องดูเรื่องของเงื่อนไขเอกสารสัญญาให้ดีๆ อาจจะมีการพลิกเปลี่ยน หรือคุณอาจจะถูกเอาเปรียบได้ ขอให้ดูเรื่องนี้ให้ดีๆนะคะ และก็ใครที่ทำธุรกิจในช่วงนี้ จะเป็นช่วงของการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แน่นอนว่าคุณก็รู้สึกว่าในช่วงนี้มันเหนื่อยยากมากในการที่ต้องวิ่งติดต่อประสานงาน หรือใครที่ทำฟรีแลนซ์ตอนนี้อยู่นิ่งไม่ได้จะต้องติดต่อลูกค้า หรือการค้าขายก็ต้องไปโปรโมท ไปจัดงานแสดงสินค้าจะทำให้คุณมียอดเข้ามานะคะ และบางทีเจ้าของกิจการอาจจะลองนำเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือลองปรับตัวให้เข้ากับสิ่งที่เป็นอยู่กับสังคมปัจจุบันว่าอาจจะต้องใช้สื่อออนไลน์ หรือลองหาอะไรใหม่ๆ แปลกๆใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะต่อยอดทางธุรกิจของตัวเองค่ะ ธุรกิจที่มีการร่วมหุ้นร่วมทุนในช่วงนี้ อาจจะมีการแก้ไขเงื่อนไขกฎเกณฑ์บางอย่างนะคะ แต่ในท้ายที่สุดก็จะมีโอกาสร่วมงานกันค่ะ โครงการใหญ่ๆที่คุณไปติดต่อหรือไปยื่นแบบประมูลจะมีโอกาสได้ได้รับความเมตตาหรือได้โครงการนั้นมานะคะ การเงินของคุณไพ่ราชินีถือไม้เท้าค่ะ คุณมีรายได้หมุนเวียนเข้ามาดีจากเรื่องของหน้าที่การงาน จากเรื่องของการติดต่อหรือบางคน มี เรื่องของเงินรายได้ทั้งงานประจำและรายได้เสริมนะคะ แต่ก็ต้องระวังเรื่องของค่าใช้จ่าย เพราะตอนนี้เหมือนคุณมีเงินก้อนเข้ามาเยอะ แต่คุณก็มีเกณฑ์ที่ต้องจ่ายเงิน เพื่อใช้ในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงาน เพื่อใช้ในการขยับขยายธุรกิจ แล้วก็ใครที่ทำงานอยู่เนี่ยอาจจะอยากออกไปทำธุรกิจส่วนตัว ก็อาจจะดึงเงินเก่าตัวเองขึ้นมา หรือถ้าใครมีปัญหาเรื่องของเงินทุน อาจจะอยากจะมีเงินทุนเพิ่มเติม ก็อาจจะไป ขอยื่นเครดิตก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ แต่โดยภาพรวมคุณก็ค่อนข้างที่จะวางแผนการใช้งานค่อนข้างที่จะรัดกุม แต่มันก็มีเหตุที่ต้องรั่วไหลอยู่ตลอดเวลาค่ะ มีโชคลาภจากการเดินทางนะคะ เรื่องของความรักคนโสดเจ็ดดาบค่ะ คนโสดคุณอาจจะรู้สึกว่ามีคนเข้ามาเยอะแต่ก็คุยกันประเดี๋ยวประดาวนะคะ แต่ก็มีคนหนึ่งที่คุณรู้สึกประคับประคองหรือรู้สึกว่าคนเนี้ยน่าจะไปต่อด้วยกันได้ แต่เอาไปมาความรู้สึกของคุณจะมองว่าคุณเหนื่อยมากนะคะ หรือคุณจะต้องไปเอาใจฝ่ายนั้นอยู่ตลอดเวลา หรือการคบหาดูใจกันกับคนที่มีอายุที่แตกต่างกัน ทำให้คนโสดรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่า คุยกับคนนั้นแล้วใจเขาไม่ได้อยู่กับเรา หรือคนเขาอาจจะเป็นคุณอาจจะไปเจอคนเจ้าชู้ก็ได้ค่ะ คนโสดต้องถามตัวเองว่าเหนื่อยไหมที่จะประคองความรักในช่วงนี้ แต่ภาพรวมของคนโสด จะมีโอกาสที่จะเลิกลาหรือ หรือการที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นเพื่อนมากกว่านะคะ สำหรับความรักของคนมีคู่ไพ่ Justice ค่ะไพ่ใบนี้เขาบอกว่าในสถานะที่เป็นครอบครัวก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการฟ้องร้องการหย่าร้าง เพราะคุณเริ่มที่จะไม่ไหวรู้สึกท้อถอยกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น คุณแบกรับปัญหานี้มาและมีความทุกข์มานานแล้ว ในขณะที่คนรักก็มักจะมีอารมณ์ที่หงุดหงิด และก็มักจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเงิน หรือคนรักอาจจะไปทำเรื่องของภาระหนี้สินมาให้คุณและก็มีเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์นะคะ เกิดขึ้นก็ทำให้เกิดการฟ้องร้องกันค่ะ สุขภาพร่างกายไพ่สี่ถ้วย ไพ่ใบนี้ก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพจิตใจ แต่โดยภาพรวมคุณพยายามมองโลกในแง่ดี และคุณพยายามที่ใช้ธรรมะนำทาง มีเกณฑ์ที่เดินทางไปไหว้พระทำบุญ แล้วก็ไหว้พระสวดมนต์มากขึ้น ก็อนุโมทนาบุญค่ะ และก็เชื่อมั่นว่า ปัญหาต่างๆคุณจะมีแนวทางที่จะแก้ไขได้นะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินทาง ระมัดระวังเรื่องของโรคเก่าเรื้อรัง อย่างใครเป็นภูมิแพ้หรือมีปัญหาเรื่องข้อกระดูกก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมค่ะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามแม่หนอแม่หมอก้อยมาลินีด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ